ครอบครัวนักร้องหนุ่มติดโควิดยกบ้าน สุดห่วงลูกน้อยสองคน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายน มีรายงานว่านักร้องหนุ่มตู่ภพธรได้แจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมยกเลิกงานกระทันหันขอโทษทีมงานที่เกี่ยวข้องซึ่งปัจจุบันรักษาตัวหายดีแล้ว แต่ล่าสุดก็ทำเอานักร้องหนุ่มอดเป็นห่วงไม่ได้ หลังจากที่ภรรยาคนสวยนุชนุชนันท์อรัญญนาค ติดเชื้อโควิดและลูกสาวทั้งสองคน น้องริสาและน้องเร ตอนนี้ก็ตรวจพบเชื้อ ขึ้นสองขีดตามแม่นุชไปติดๆ โดยนุชนุชนันท์ได้เผยภาพลูกๆทั้งสองคนเข้ารับการรักษาแยกใกล้มือคุณหมอแล้ว พร้อมข้อความระบุว่า game over ขอพรให้เป็นน้อยที่สุดและร่างกายฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วด้วยเถอะแฮชแท็กโควิด go away ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาอวยพรพร้อมส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวอย่างมากมาย